ครับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน บ่ว่าจะเป็นภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศนั่นเองก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวศิลัดบ่าวผู้ใดเช่นเก่าเช่นเคยในมื้อนี้เนาะ ในมื้อนี้บ่าวศิลัดก็มาตามมัน ว่าง่ายๆก็มี FC เนาะหรือว่าพ่อแม่พี่น้องในบ้านของบ่าวศิลัดละแจ้งมาว่าให้มาเบิ่งครอบครัวหนึ่งแหน่ให้มาถามไถ่เพิ่นแหน่ว่าเพิ่นน่ะ เป็นครอบครัวทุกข์ยากบ่หรือว่าแนวใดหั้นนะ แต่เพิ่นก็แจ้งมาให้บ่าวศิลัดมาเบิ่ง ก็มื้อนี้บ่าวศิลัดก็ได้มาหาทางงาน ครอบครัวหนึ่งพ่อพี่น้อง ซึ่งเพิ่นเองก็ทุกข์ยากบ่หรือว่าแนวใดก็ ที่เฮาก็ไปอบรมหรือว่าสอบถามเพิ่นหรือว่าอัน เบิ่งไปพร้อมๆกันเนาะว่าเพิ่นทุกข์ยากแท้บ่หรือว่าแนวใดเนาะบ่าวศิลัดเองก็ยังบ่ฮู้เช่นกันเพิ่งมามื้อนี้เป็นครั้งแรก โดยๆพ่อพี่น้องก็ออกมาหาเพิ่นพี่แหละ ทุ่งไร่ทุ่งนาพี่แหละนี่ก็คือเถียงนาเพิ่นเนาะ พี่น้องนี่คือเถียงไร่เถียงนาเพิ่นเด้อนี่เด้อนี่ โดย ก่อนอื่นเนาะผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่า เป็นกำลังใจให้บ่าวศิลัดเด้อพี่น้อง โอเคพี่น้องเดี๋ยวบ่าวศิลัดจะพาพ่อแม่พี่น้องไปหาทางงาน ทางเอื้อยเพิ่นพร้อมๆกันเลยเนาะสบายด
สีวัสดี
สบายดีเนาะ ก่อนอื่นก็ อยากขออนุญาตเนาะให้แนะนำตัวเนาะมีชื่อว่าจั่งใดเนาะ
เลย ชื่อบ่ชื่อว่าชื่อวอน
โดย ชื่อวอนบ่
เจ้า
มีอายุจักปีเนาะ
46 36 ปีบ่แม่น
อายุ 36ปี โดย ปัจจุบันทุกมื้อนี้เฮ็ดอาชีพหยังอยู่เนาะ
เฮ็ดนา
เฮ็ดนาบ่
เลย
เฮ็ดนานี่เฮ็ดจักคนเฮ็ดนานี่
เฮ็ดนามีแต่ลูกสองคนน้อยๆนี่แหละ
มีลูกน้อยสองคน
โดย
อ๋อเฮ็ดนาแต่ละปีเฮ็ดสองคนแล้ว บัดเวลาไถนาเฮ็ดหยังได้ซะผู้ใดเป็นคนเฮ็ด
นากับลูกผู้น้อยๆนี่แหละปั๊มไถพอได้
อ๋อลูกผู้น้อยนี่มีอายุจักปีน่ะ
ดูหลาย ผู้น้อย14ผู้ชาย
14โดย
โดย
ลูกมีจักคนทั้งเบิด
สองคน
มีลูกสองคน
เลย
ผู้ชายเบิดบ่หรือว่าแนวใด
ผู้หญิงผู้หนึ่งผู้ชายผู้หนึ่ง
ก็คือ
ผู้ชาย 14ผู้น้อยก็10 ปีผู้หญิงอ่ะ
อ๋อก็คือมีอัน ลูกกกเป็นผู้ชาย
โดย
โดยก็มีแต่เพิ่นนั่นช่วยเวียกช่วยงานเนาะ
แม่น
แล้วเป็นใดอันภายในเรือนทุกมื้อนี้
ภายในเฮือนกับแม่กับเฒ่าๆ แล้วก็ผัวกับเพิ่นเสียไปแล้ว
อ๋อ ก็คือทางผัวเอื้อยนี่เสียไปแล้ว
โดย
อ๋อเพิ่นเสียมาหลายปีแล้วบ่
เสียไป5 ปีแล้วได้
อ๋อ เป็นใดเสียไป5 ปีแล้วนี่ บ่คิดสิสร้างครอบครัวใหม่ได้บ่แบบหาเสาหลักเรือนใหม่หั้นนะ
คิดแต่บ่มี
อ๋อก็คือคิดอยู่แต่ว่าบ่มี
ผู้สิมา เปิด โดย
อ๋อโดยถ้าสมมุติว่าเนาะถ้าสมมุติว่ามีแบบ คนอยากเข้ามาอบรมกับเอื้อยนี่เอื้อยสิลมนำอยู่บ่หรือว่าแนวใดน้อ
มาโอ้ลมกัน ลมกับมันหนักทางนี้เอื้อยบ่มีโทรศัพท์ใด
อ๋อเอื้อยบ่มีโทรศัพท์บ่
บ่
อืม บ่มีโทรศัพท์เพิ่นว่าเป็นจั่งใดบ่มีเงินซื้อบ่หรือว่าแนวใด
บ่มีเงินซื้ออยู่ธรรมชาติ
อ๋อคันมีนี่ลิ้นเป็นอยู่บ่
บ่ได้บ่เคยลิ้นจักเทื่อเด้
บ่เคยลิ้นจักเทื่อบ่
บ่
โอ้และ
เอื้อยบ่เคยลิ้น
ทางลูกก็บ่มีบ่ทางลูกก็ได้
ลูกมีลูกน่ะแต่เขาอันบ่สนใจเขาลิ้นแต่เกมเรื่องของเขาอะนะ
อ๋อ อ๋อแม่นเนาะเป็นธรรมดาของเด็กน้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ธรรมดาของเด็กน้อย
โดยแล้วภายในเรือนเด้ซะ
เขา ภายในเรือนนี่ก็
เป็นจั่งใดอันชีวิตเนาะแต่ละเรือนนี่แหละ
ชีวิตก็ยุ่งยาก บ่ค่อยสะดวกสบายปานใด ชีวิตของเอื้อยก็ได้
อืม โดยโดย
เพราะว่า <coughs> ลูกเราก็น้อยๆเด้เราก็เลยยังบ่สะดวกสบายเนาะ
โดยโดยโดย โดยโดย แล้วอยู่ในระดับใดในความมั่งมีเนาะแบบทุกข์ยากบ่หรือว่าระดับกลางหรือว่ามีแล้ว
ยากแต่ว่าก็บ่ฮั่งบ่มีเรือนก็พอผัวพายุขึ้นแล้วบัดเพิ่นก็เลยเสียไปแล้วเพิ่นก็เลยบ่พาเฮ็ดพาสร้างเลยเด้
อืมก็คือง่ายๆก็คือยกเรือนขึ้นมาเป็นหลักเป็นเสาเนาะ
เลย
แต่ว่าทางผู้เอื้อยก็เสียไปก่อน
เสียไปก่อน
อ๋อก็เลยบ่ได้สร้างสาต่อ
เดี๋ยวนี้ก็บ่มีก็เลยบ่มีผู้พาเฮ็ดพาสร้างหั้นเด้
อ๋อโดย
ก็เลยลูกก็น้อยๆเนาะ
โดยโดยโดย
<coughs> ลูกก็น้อยๆเพิ่นก็เลยอยู่ไปเท่าคุมื้อนี้แหละ
อ๋อลูกได้เข้าโรงเรียนบ่
ลูกเอื้อยก็บ่เข้าผู้ใหญ่แต่ผู้น้อยน่ะเข้าหากับป.4 ผู้น้อยผู้10 ปีนะฮะก็เข้าป .4
อ๋อ โดยโดยโดย โดยโดย ก็คือทางผู้ใหญ่เพิ่นบ่ได้เข้าเพิ่นเคยเข้าอยู่บ่ผู้ใหญ่น่ะ
บ่ผู้ใหญ่นั่นเพิ่นเข้าฮอดป.5ก็เลยแม่บ่มีเงินส่งเรียน
อ๋อก็เลยเสียสละให้น้องซะเนาะ
เลยให้เพิ่นออกไป ก็เลยเสียสละให้น้อง
อ๋อโดยโดย
น้องก็หาก็ได้ป.4
ก็อยากเรียนต่อเนาะแต่ว่าส่งเรียนพร้อมกันสองคนบ่ไหว
เลยบ่
ทางอ้ายเพิ่นก็เสียสละให้น้องว่าซั้น
ก็ง่ายก็เลยเสียสละให้น้องบัดนี้
อ๋อโดยโดยโดย
เอื้อยน่ะบ่มีเงินเติบโตให้เขาว่าสิให้เขาเรียนบ่มีเงินเด้
อ๋อว่าง่ายๆก็อยากทุกข์ยากเรื่องเงินเนาะ
ทุกข์ยาก
โดย แล้วทุกมื้อนี้อยู่ไสน้อแบบเรือนยังบ่ทันแล้วนี่
ถึงมื้อนี้ก็ อยู่แต่บ่แล้วก็อยู่ไปพอได้นอนพอได้หยังไปแต่ว่ามันบ่แล้วอันเดี๋ยวนี้ก็อยู่เถียงนาก่อนพอให้แล้วเขาขึ้นเหล้าขึ้นหยังก็เลยมื้อจังสิมื้อเฮือน
อ๋อ ก็ออกมาอยู่นาก่อนเนาะ อ๋อเป็นใดอะ เรือนนี่หลังแบบใดน้อแบบเวลาฝนตกฟ้าร้องนี่ ฝนสาดเข้าอยู่บ่หรือว่าแนวใด
คนก็สาดเข้าแล้วก็มันก็รั่ว
อ๋อ
หลังคาก็รั่วลง
โดยโดยโดย ได้ข้าวน้ำสำปลาแต่ละปี
แต่ละปีก็บ่หลายได้ปีละ40-50มันก็บ่พออยู่พอกินเพราะว่าเราก็ เวลาเราขาดเขินมาเราก็เลยได้ขายเนาะมันบ่หลายก็ได้กันไป
อ๋อ โดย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 
ข้าวกับน้ำก็
ก็
มันบ่ได้หลายคือหมู่
อยู่นำบ้านนำเมืองเนาะ
อยู่นำบ้านนำเมืองทุกข์ยากนี่แหละ
ทางเอื้อยก็ บ่มีคนว่าง่ายก็บ่ได้ไปหาเงินทางใด
บ่
ก็คือมีเวียกงานนำบ้านก็
พุ่น
เล็งใส่ข้าวแหล้วเนาะ
เลี้ยงใส่เขาแต่
อ๋อ
ขาดเขินนี่แหละคือว่าหั่นแหละ
โดยโดยโดย
เงินคำก็บ่มี
โดยโดยทางลูกก็ยังน้อยเนาะ
ลูกก็น้อย
อืม
ทางเอื้อยก็ได้จักสิหาอิหยัง
โดยโดยโดยก็คือทางเอื้อยนี่ก็
พอ ลูกก็น้อยเด้เนาะ
โดยแม่นแหละไปหาเงินทางใดก็ส่วนหลายเฒ่าแก่เพิ่นบ่อยากรับว่าซั้นเนาะอายุยังบ่ถึงพ่อพี่น้องเอ้ย
แม่น
โดยโดยโดย
ลูกเรากำลังน้อยก็เลยสิไปไสก็บ่ได้หั้นนะ
อ๋อโดยโดยโดย
ก็เลยขาดเขินเงินคำ บ่ค่อยบ่มีบัดนี้
โดยโดย
พ่อแม่ก็เฒ่าๆแม่ก็ได้
ทางแม่อายุเท่าไหร่เนาะ
แม่หั้น80แล้วได้
โอ้80แล้วบ่
โดย
อ๋อโตะก็ถือว่า เฒ่าพอสมควรเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย
เฒ่าแฮงแล้ว
ก็คือเพิ่นก็เฮ็ดหยังบ่ได้เลยซุมื้อนี้เนาะ
ก็เลย หยังก็ยังบ่ได้เพิ่นก็ได้
เป็นใดสุขภาพเพิ่น
สุขภาพเพิ่นก็บ่ค่อยแข็งแรงเด้ก็เจ็บหลังเจ็บแอวเจ็บเข่าเจ็บหยังนั่นแหละแม่ก็ได้
พยาธิของอันคนเฒ่าเพิ่นเนาะ
พอดี พอดียุ่งยากนะครอบครัวก็
อ๋อ
ค่อยสะดวกสบายปานใด
โดยโดยโดยก็ว่าง่ายๆก็ ทางเอื้อยก็เป็นยังเป็นเสาหลักอยู่เนาะ
แม่น
ลูกทางลูกชายก็ยังบ่ทันใหญ่อายุ10ปลายปีนี่แหละพ่อพี่น้องเอ้ย
ชายก็บ่ใหญ่โดย
โดยโดยโดยก็คือทางเอื้อยนี่ก็ ขาดเขินเนาะ
แม่น
ว่าง่ายๆก็ได้เครื่องก็บ่ค่อยมีอุปกรณ์ก็ยังบ่ครบเพิ่นว่า เป็นใดไฟฟ้า มีใช้อยู่บ่
ไฟฟ้าน่ะ
โดยโดย
ไฟฟ้าน่ะพออ้ายเพิ่นเอาเข้าให้แต่กี้พุ่นไฟฟ้าน่ะเพิ่น
อ๋อ
ถ้าเพิ่นย้ายไปเฮือนเพิ่นแหละก็บ่มีได้
ก็คือไฟฟ้านี่ก็
เดี๋ยวนี้ยังใช้ของเพิ่น
อ๋อก็คือยังบ่แม่นว่าเป็นของตัวเองของเอื้อยเนาะ
เอื้อยน่ะบ่มี แม่น
ก็คือยังใช้นำเพิ่นอยู่
ยังใช้ของเพิ่น
อ๋อโดยโดย เอ้าเรื่องน้ำเด้อน้ำใช้น้ำหยังเด้
มีแต่แนวบ่มีเอื้อยน้ำก็บ่มีน้ำสร้างก็บ่มีรถไถก็บ่มี
รถไถก็บ่มี
โอ้ย
เฮ็ดนาแต่ละปีเด้
เอาของอ้ายเอาของเพิ่นมาก่อน
ก็คือ ยืม
ยืมของเพิ่น
โดยโดยโดย
เพิ่นก็เป็นครอบครัวของเพิ่นเด้
โดยโดยโดย
เฮาก็ยาก
ก็เพิ่นก็ให้ยืมเนาะ
เอ้ย
ซึ่งเอื้อยก็บ่มี ก็ยังดีอยู่หน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใดน้อเพิ่นนี่เนาะ คือสิขาดหลายอย่างอีหลีพ่อพี่น้องเอ้ย
หลายอย่าง
โตะ แล้วเรื่องอันข้าวน้ำสำปาก็เป็นบางปีบ่หรือว่าแนวใดน้อ
บางปีก็บ่บางปีก็ได้ขอกินมันเป็นบางปี
อ๋อ
ปีเอื้อยก็ขาดเหินแฮง
โดยโดย โดยโดยโดย ก็คือเนาะว่าง่ายๆครอบครัวแบบ ยังบ่สมบูรณ์พี่น้อง ก็สมบูรณ์แบบว่าก็มีแต่แม่ลูกเนาะ
แม่น
ทางอัน หรือว่าเสาหลักหรือว่าทางผู้เอื้อยเพิ่นก็ได้เสียชีวิตไปแล้ว โดยโดยโดยก็เสียใจนำเนาะ
แม่น
ทางเอื้อยนี่ก็ทางโทรศัพท์ก็บ่มีใช้เพิ่นน่ะ ไฟฟ้าก็ ต่อมาจากเรือนพี่น้องบ่
แม่น
อิหยังก็ยืมจากพี่น้องเบิด
ไฟฟ้าก็มาจากเรือนพี่น้องแม่นหยังก็ของพี่น้องเบิด
อ๋อ
แต่เขาไปเอื้อยก็บ่มีหยัง
อิหยังก็บ่มีพ่อพี่น้องเอ้ยคือว่าอันลำบากทุกข์ยากพอสมควรเด้นี่พี่น้องเอ้ย
แม่น
เนาะอย่างน้อยก็ส่วนหลายบางคนก็ มีอย่างหนึ่งบ่มีอย่างหนึ่งหั้นนะ แต่ว่าเอื้อยเพิ่นนี่อันบ่มีหยังจักอย่าง คือว่าเรือนก็ สมัยตั้งแต่โบราณพู้นบ่หรือว่าแนวใด
แต่
เรือนนี่เรือนอยู่ปัจจุบันนี่
เพิ่นอันเพิ่นน้ำมันมาแล้วบัด ก็เลยเป็นเรือนบ่แล้วเนาะมันก็เลยเป็นรั่วใส่เวลาฝนตกลงมาก็รั่ว
โดยโดย
ฝนสาดใส่
อ๋อ ตอนนี้เอื้อยออกมานาเนาะออกมาเกี่ยวข้าวอยู่นา
<coughs>
เฮ็ดใดเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำยังหลายบ่
ยังหลาย
เกี่ยว อันสามแม่ลูกนี่บ่
แม่น
ผู้น้อยๆอายุ10ปีนี่ก็เกี่ยวบ่
แม่น
เพิ่นไปไสเนาะไปไสเนาะตอนนี้
โอ้ยเพิ่นดูแลให้นาพู้นแหล้วเพิ่นยังเกี่ยวข้าวอยู่ไร่นา
อ๋อ คือเนาะเพิ่นก็ได้มีลูกสาวน้อยๆก็เกี่ยวข้าว
แม่น
ก็ ช่อยๆพู้นน่ะ
ช่วยแม่
ช่อยๆกันเนาะ แม่นๆๆโดยโดย โตเพิ่นบ่ได้ไปโรงเรียนบ่มื้อนี้
บ่ มื้ออื่นมื้อนี้เพิ่นบ่ไป
ไปไสไปโรงเรียนไปโรงเรียนแต่ละมื้อนะ
เพราะว่า หื
ย่างไปบ่หรือว่าแนวใด
ย่างโรงเรียนบ้านตัวเองนี่
อ๋อโดยโดย
ย่างไป
ก็คือเพิ่นก็เข้าโรงเรียน ไกลบ่โรงเรียนจากเรือน
บ่
บ่มีรถถีบรถหยังบ่
รถถีบก็บ่มีย่างไป
อื
รถถีบก็อยากได้
ม
แม่บ่มีเงินซื้อลูกเอ้ยว่ะ
อ๋อโดยโดยโดย ก็คือทางแม่ก็อยากให้ลูกได้อยากมีหั้นแหละเนาะ
แม่น
แต่ทางแม่เองก็บ่มีหยัง
ทางแม่เองก็บ่มี ขาดเขินก็เลยลูกก็อยากได้บ่มีเงินซื้อ
โดยโดยโดย เฮ็ดได้เนาะชีวิตคนเราก็ได้ มันก็บ่เทียบเท่ากันหมดทุกคนดอกว่าพี่น้องเอ้ย
บ่
โดยโดยก็มี
ชีวิตคนเรา
ผู้รวยก็รวยเนาะผู้จนก็จน
แม่น แม่น
ในภายในใจเอื้อยนี่อยากไปหาเงินทางใดอยู่บ่หรือว่าแนวใด
อยากไปแต่ไปบ่ได้แม่ก็เฒ่าลูกก็น้อย
ก็คืออยากไปหาเงินอยู่แต่ว่าทางแม่ของเอื้อยนี่ก็อายุอัน80แล้วเนาะอันน่ะทางลูกเพิ่นยังน้อยบาดนี้ ก็เลยจำเป็นเนาะพี่น้องเอ้ยก็เลยไปไสบ่ได้ก็อยู่ไร่เฮ็ดนานำบ้านนี่แหละ
แม่นก็เลยทนทุกข์ทนยากเอาอยู่นำลูก
โดยโดย
แม่ ก็เลยไปไสบ่ได้เนาะ
โดยโดยโดย
ไปทางใดก็บ่ได้เด้
เป็นจั่งใดทางสุขภาพของเอื้อยเองนี่ เป็นจั่งใดน้อ
บ่ค่อยเรื่องแข็งแรงก็บ่แข็งแรงปวดหลังปวดเอวนี่แหละเกี่ยวข้าวก็ได้
อ๋อโดยโดย เวลาเพิ่นไปหาหมอหาหยังอยู่บ่
บ่ได้ไปจักเทื่อ บ่มีเงินเนาะ <laughs> บ่มีเงินปวดหลังปวดแอวเจ็บก็บ่ได้ไปซื้อยากินเล็กน้อยด้ำ4-5,000 ไปลาไป
อ๋อ กินยาแก้ปวดนะธรรมดาเรานี่บ่
ยาแก้ปวดธรรมดาเฮานี่แหละ
คำว่ายาแก้ปวดเนาะเจ็บแล้วก็กิน
แม่ แม่เจ็บแล้วก็กินกินแล้วก็ไข้ไปแล้วก็ไปเฮ็ดเวียก
บ่กินก็ไปแล้วก็ ไปเฮ็ดงาน
ไปเกี่ยวข้าว
<laughs> อ๋อ คันยาแก้ปวดนำมันบ่แม่นยาอัน ปัวว่าซั่นนะเป็นแก้ปวดซื่อๆ
แม่นๆ บ่ได้ว่าชาติปัวเขาเก็บเพราะว่าทุเลานะว่าแหละ
โดยพอหมดฤทธิ์ยาก็เจ็บคือเก่า
บ่ดื่มยาก็คือเก่า แม่ก็เจ็บหัวเข่าแม่ก็บ่ค่อยแข็งแรง
ในใจคิดอยากไปอั่น หาหมอหยังอยู่บ่
ในใจนี่
โดย
อยากไป
อ๋อ คือว่าเนาะ
คือว่าแหละเอื้อยนั่น ปวดเล็กๆน้อยๆก็อย่าเฮ็ดไป
สู้ไปเราบ่มี
สู้ไป
อยาก
ทนไปอะนะ
โดยก็คิดซะว่าเรานี่บ่มี
แม่น
คันว่าอยากไปก็จักสิเอาหยังไปให้เสียค่า หมอเพิ่นเนาะ
แม่นๆ
อ๋อโดย ปัจจุบันนี้ได้เป็นหนี้เป็นสินอยู่บ่
ทุกวันนี้
โดย
เป็นหนี้เอื้อยน้องหั้นแหละ แต่ว่าเราบ่มีเงินจ่ายบ่มีเงินนั่นเพิ่นเด้
เป็นหนี้หลายปานใดน้อ
เป็นหนี้ก็เป็น20,000กว่าบาทพู้นใด
อ๋อ
บ่ได้น้อยใด
แล้วอันเงินที่เอื้อยหมุนเอาไปหมุนนี่ไปหมุนเฮ็ดหยังน้อ
ผัวเพิ่นเอาไปแต่กี้พู้นแต่เขาได้เอื้อยนี่บ่ฮู้
อ๋อ
ผัวจักเพิ่นไปเฮ็ดหยังเพิ่นยืมไปนำพี่นำน้องเล็กๆน้อยๆไปแหละโฮมกันน่ะนะ
โดย
มันก็เลยหลาย แต่เอื้อยก็บ่ฮู้นำเพิ่น
ผัวที่อันเสียชีวิตไปแล้วเนาะ
แม่นๆ
หลังจากที่ผัวเสียไปแล้วเอื้อยก็บ่ได้อัน โอ้ลมกับผู้ใดเลยบ่
บ่ได้โอ้ลมกับไผเลย เอื้อยก็อยู่ธรรมชาติเลย
อยู่ธรรมชาติเลย
มันบ่มีไผมาเด้เพราะว่า เอื้อยก็อยู่ไปในนี้แหละ
มีก็นี่นะอยู่กับลูกกับเต้าเนาะ
อยู่กับลูกกับเจ้ากับแม่
โดย
พี่น้องเพิ่นก็อยู่เรือนเพิ่น
แล้วทางพี่น้องบ่ได้มาช่วยอันทางเอื้อยบ่ซะ
บ่เพิ่นแล้วเพิ่นแล้วเพิ่นสิได้มากะถ้าเพิ่นแล้วจักยามใดเนาะเราก็เกี่ยวไปเด้สองคนสามคน
โดย กันนะว่าง่ายก็ นาเพิ่นนาโตเนาะ
แม่น
ต่างคนต่างมีไร่มีนา
ต่างคนต่างนั่นก็บ่ว่าเพิ่นเนาะ
หรือว่าต่างคนต่างมีเวียก
ครอบครัวเพิ่นเนาะ
โดย
ครอบครัวเพิ่นก็พากันเฮ็ดกันสร้างแต่เราก็อยู่พี่ สามแม่ลูกนี่แหละ
ก็สามแม่ลูกเนาะ ก็ยังดีพี่น้องลูกเพิ่นก็มีใจอยากช่วยเหลือพ่อแม่ว่าซั่นซะ เพิ่นก็ยังน้อยหนึ่งอายุเพิ่นก็ได้
แม่น
เพิ่นจ่มอยู่บ่เวลาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่
โอ้ยบ่ว่าแหละโอ้ยเมื่อยเด้
อ๋อ
แม่เด้แม่เอ้ย
มันแดดได้ช่วงนี้พี่น้องเอ้ย
โอ้ยเมื่อวานแฮงแดดเนาะ
โดย
จนขึ้นไปนอนอยู่คันนาผู้น้อย
ผู้น้อยบ่อันผู้หลานะบ่
แม่น
อ๋อผู้หลาก็เป็นผู้หญิงอีกบ่พี่น้องเอ้ย
เพิ่นเมื่อยเพิ่นร้อนเด้ <laughs>
ก็เป็นผู้ชายหยังก็อาจมีเนื้อหนังทนแดดแหน่จักหน่อยพู้นว่ะ นี่เป็นผู้หญิงอีกเนาะว่าง่ายๆก็ได้
เพิ่นเป็นจั่งใดเว้ยเป็นแม่หญิงปานน้อยๆเนาะเขา
โดย
ทำงานเกี่ยวข้าวก็โอ้ยเมื่อยร้อนแดดแม่เอ้ยขึ้นไปนอนเด้อ นอน คันนาแล้ว
ได้แล้วทางน้องอัน
แต่สิ
ลูกผู้หล้านี่เพิ่นได้แบบ คิดอยากหาเงินนั่นหยังอยู่บ่เพิ่นน่ะแต่ละมื้อน่ะ
เพิ่นนะ
โดย
ที่ก็ไปรับจ้าง
ผู้น้อยหั้นใด
แม่น
ไปรับจ้าง
ยามเพิ่นเกี่ยวข้าวสิคัน หากชวนหลายบ่ให้ไปเกี่ยวให้ไปยามลูกก้า
อ๋อโดย
ดำนา เพิ่นไปว่าซั่นน่ะ แต่ยามเกี่ยวยังบ่ได้ไปทางใด เพราะว่ายังเกี่ยวบ่ค่อยเป็นเด้เกี่ยวบ่ให้ไป
คือเพิ่นเข้าโรงเรียนบ่ โดย ก็เกี่ยวบ่ทันเป็นเป็นอยู่แต่ว่ายังบ่คักปานใดเนาะ
ยังบ่คักยังบ่ว่ายังบ่ ค่อยวางมือนะแต่เกี่ยวนำแม่ก็ย้านเลยบ่เป็นให้ค่อยเกี่ยวไป
อ๋อโดย
แต่ยามลูกก้าน่ะพอได้ไป
พอได้บ่
เด็กแต่ไปลกหน้าพี่น้องนี่แหละ เพิ่นก็อยากซอยแน่นะวะเนาะ
ช่วยแหน่ก็เลย
เพิ่นก็อยากซอยเพิ่นก็เลยเอาให้ไปรับจ้างก็เลยเอาเงินให้
ก็คือเราออกแรงเพิ่นออกเงินเนาะ
แม่นๆ
เราจะได้เงินเพิ่นเราก็ต้องใช้แรง
แม่น
ทางน้องเพิ่นลง ทุกเวียกแต่น้อยพ่อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็ได้
แม่นๆ ทุกเวียกก็แต่น้อยบ่ได้ลูก
อ๋อ คือว่าเนาะทางครอบครัวทางเอื้อยว่าผู้เป็นแม่เนาะ ก็บ่มีว่าง่ายๆก็ได้
บ่มีทุกข์ยาก
ก็สุดแต่อยากให้ลูกมี
ขาดเขินเนาะ
โดย เป็นไดงัวแบ้ควาย
บ่มี
บ่มีจักอย่างเลย
เอื้อยบ่มีบ่
สัตว์เลี้ยงหยังก็บ่มีเลย ตะ
ขาดเขินแฮงได้เอื้อยน่ะ
อยาก อ๋อโดยก็คือสิขาดอีหลีพี่น้องเอ้ย
ทุกข์ยาก
เพราะว่าอิหยังก็ บ่มีเป็นของตัวเอง แต่ว่า อิหยังก็ใช้แต่ของพี่น้องเนาะ
แม่นๆ
ใช้คำว่าใช้ของเพิ่นก็บ่รู้สิใช้ฮอดมื้อใดหั้นแหละ
เพิ่นมาเอามื้อใดก็แม่นเอาให้เพิ่นแล้วเนาะของเพิ่นเว้ยยืมของเพิ่นยืมใช้
ให้เพิ่นเนาะของเพิ่นโดย ว่าง่ายของเพิ่นก็เพิ่นก็ยังอีหยังอีตนหรือว่าสงสารเอื้อยนี่แหละ
เออเพิ่นก็คือสงสาร
โดยก็คือทางเอื้อยก็บ่มีเนาะอยู่กับลูก มีลูกสองคนแล้วก็มีทางแม่ แล้วก็อายุเพิ่นก็80เฒ่าแล้วพี่น้องเฮ็ดหยังก็บ่ได้ ว่าง่ายๆก็เนาะ
เพิ่นก็เฒ่าแล้ว
โด
แต่เอื้อยก็เลยทนทุกข์ทนยากไป
ย
สิไปทางใดเราก็ไปบ่ได้เนาะ
แม่น
ก็เลยลูกก็น้อยแม่ก็เฒ่าอะนะ
ลูกน้อยแม่ก็เฒ่า
ก็เลยจำเป็นอยู่นำแม่
ส่วนหลายเนาะส่วนหลายทางแม่ว่าง่ายๆก็ได้
แม่
เพิ่นเฒ่าแล้วก็ลูกน้อยเพิ่นก็ อายุก็10ปีก็เพิ่นยังก็ว่าง่ายก็มีความรู้แหน่น้อยหนึ่งเพิ่นก็ได้
แม่น
อ๋อไปได้เข้าโรงเรียนเพิ่นอ่านได้เขียนเป็นอยู่บ่คุมื้อนี้
ยังพอได้ แต่บ่หลาย
ไปได้ยังบ่หลายเนาะว่าง่ายก็เรียนฮอด ป.4 ไปพี่น้องเอ้ย
ป .4 ก็ยังบ่หลาย
โดย ส่วนหลายก็เป็นสิ่งนั้นบ่าวสัตว์เองก็พู้นแหละไปเป็นอยู่ป.5 หรือว่า ม.1 พู้นแหละ โดย ตะ มื้อนี้ก็เกี่ยวข้าวเนาะสามแม่ลูกคือเก่า
แม่นๆกินแล้ว
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่เวลานี้ แต่ละมื้อได้กินหยังกินแหน่แต่ละมื้อนะ
พี่ก็แกงหน่อไม้ จ้ำปลาแดก
แกงหน่อไม้ยังพอไหวเนาะจ้ำปลาแดกนี่เด้เอื้อย
<laughs> บ่ได้กินของแซ่บคือหมู่เด้ก็เลยจนเนาะก็เลยทนกิน
อ๋อ เว้าง่ายๆก็เนาะของแซ่บมันก็ต้องได้ซื้อ
แม่น
แต่ว่าหน่อไม้หรือว่าหยังนี่เราหาเองได้เนาะ
แม่น
โดยๆแกงหน่อไม้ยังพอทนยังพอสู้ได้พี่น้อง จ้ำปลาแดก
ทนสู้ไปเฮ็ดแนวใดเนาะจนแฮงอยากกินได้แซ่บก็บ่มีเงินน่ะนะ
อ๋อ อืม คือหมู่เนาะมีเป็ดมีไก่มีหยังกินว่าทางเอื้อยนี่บ่มีหยังเลย
คือหมู่บัดมีเป็ดมีไก่เอื้อยผัดบ่มี
โดยๆส่วนหลายเป็นหลักก็
เป็ดไก่ก็บ่มีนำหมู่ หยังก็บ่มี
แกงหน่อไม้แหละเนาะหรือว่า
แม่น
แจ่วปลาแดกเรานี่แหละ
อันนี้ขาดเขินแฮงเนาะเฮ็ดแนวใดลูกก็น้อยๆลูกบ่พอสิได้ไปหาอิหยังอะนะ
อ๋อ โดยๆ ก็คือ ยังว่าง่ายๆก็ แรงเพิ่นก็ยังบ่ทันถึงอันขั้นนั้นเนาะเพิ่นก็ได้
แม่น แฮงก็ยังบ่ถึงคือเว้าหั้นแหละว่าเว้ย
โดยๆแล้วบ่ได้จิหล่อบ่ได้ไปหาขุดบ่หรือว่าแนวใด
ถ้าว่าจิโลก็เวลายากเวียกคือเพิ่นก็บ่ได้ไปคันไปก็บ่ค่อยได้หลายเด้
โดยๆๆ
แค่10โต20โตมันก็เลยบ่พอกินเนาะ
ก็ส่ำแรงเด็กน้อยแหละเนาะ
ครอบครัวแม่นๆ
ว่าง่ายๆก็จิหล่อก็บ่ได้แม่นว่าสิหาง่ายปานนั้นพ่อพี่น้อง
แม่นได้หายากได้
โดยๆก็เพิ่นก็ยังน้อยเพิ่นก็อยาก สู้ชีวิตเนาะเพิ่นก็ยังสู้กันไปกับพ่อกับแม่ว่าซั้นซะ
แม่น ก็เลยทนสู้นำแม่ พ่อบ่มีแหละ
โดยๆ เพิ่นก็รักแพงแม่หั้นแหละว่าง่ายๆก็ได้ โดยๆก็คือว่าเนาะ ถ้าว่ามีอัน คนอยากเข้ามาเป็นเสาหลักให้เอื้อยเอื้อยก็
แม่เด้อ ถ้าอยากยินดียินดีเด้อ
ยินดีเนาะว่าง่ายก็
ถ้าอยากเข้ามาเด้อ
โดยๆๆหรือว่าผู้ใหญ่ใจบุญหรือว่าคิดอยากช่วยเหลือเอื้อยเพิ่นก็ ยินดีเช่นกันพ่อพี่น้อง
แม่นผู้ใหญ่ใจบุญใจดีก็ช่วยเหลือ
ก็ให้ โดยๆก็ให้เพิ่นเบิ่งเนาะว่าง่ายก็
ทุกข์ยากขาดเขินแม่
บ่เสียก็บ่บอกบ่ได้เนาะว่าเพิ่นสิช่วยหรือบ่ช่วยเพียงแต่ว่า
แม่น
ถ้าเพิ่นเข้ามาเบิ่งแล้วก็ให้เพิ่นพิจารณาเอาเองเนาะ ว่าควรช่วยบ่หรือว่าบ่ควรว่าแนวใดก็ คือมื้อนี้แหละเอื้อยก็เว้ามาเบิดแล้วอิหยังก็บ่มีพ่อพี่น้อง
ทุกข์ยากเนาะยากจนพี่น้องเอ้ย
โดยๆเป็นน้ำเป็นไฟนี่ก็บ่มีเป็นของตัวเองจักอย่าง
จั่งใด บ่มี
รถไถเฮ็ดนาก็บ่มีของตัวเองอีก ปัจจุบันนี่ก็อยู่เถียงไร่เถียงนาพี่น้องเดี๋ยวบ่ชัดให้เบิ่งเถียงนาเพิ่นเนาะ
แม่น
อันนี้คือเถียงนาของเพิ่น โดย
แม่ก็เฒ่าแล้วเด้ เนาะก็เลย
ทางเบิ่งเถียงนา
บ่ได้หาอิหยัง
ส่วนเรือนนี่บ่ให้เว้าเลยเนาะก็คือ อยู่เถียงนาดีกว่าเพิ่นว่า ก็คืออยู่เรือนน่ะเวลาฝนตกก็ ฝนรั่วฝนสาดพ่อพี่น้อง เอาไปเอามาเถียงนาดีกว่าเพิ่นว่า ก็แหล้วเนาะบรรยากาศคนเราชีวิตคนเราก็มันเทียบเท่ากันบ่ได้ บ่มีไผอยากจนดอกเนาะ
แม่นๆคนเกิดมาเนาะชีวิตของเราบ่เคยอยากยากอยากจนเลือกบ่ได้
ว่าง่ายๆก็ได้ โดย เลือกบ่ได้ว่าง่ายก็ได้ ก็คือทางเอื้อยก็อยากหาแต่ก็ยังมีเหตุการณ์จำเป็นอยู่
มีเหตุการณ์จำเป็นเอื้อยก็ได้
เป็นคือหยังคันสิไปหาเงินสิปะแม่ก็บ่ได้ เนาะเราใหญ่มาทุกมื้อก็ญ้อนไผก็ญ้อนแม่หั้นแหละเลี้ยงมาเนาะว่าง่ายๆก็ได้ ว่าง่ายๆก็ยกตัวอย่างก็คือลูกเอื้อยนี่แหละ เพิ่นก็ได้ก็ช่วยเอื้อยทุกมื้อทุกมื้อทุกมื้อ เพิ่นก็คิดไว้ซี้แหละก็คือเพิ่นน่ะใหญ่มาทุกมื้อนี่ก็คือเอื้อยเป็นคนเลี้ยงมาเนาะ
แม่น
ต่างคนต่างมีบุญคุณกันเนาะอยากฝากถึงว่าง่ายก็ได้ว่าซั่นก็ อันทางอันผู้ใหญ่ใจดีบ่หรือว่า คนที่แบบคิดอยากมาอยู่เป็นเสาหลักเสาแหล่งช่วยเอื้อยเพิ่นแหละเนาะ
มาช่วยเหลือเนาะ
โดยก็ฝากเนาะก็ให้อัน
ทุกข์ยากขาดเขินแฮง
ทุก ไปเบิ่งว่าซั่นซะ พิจารณาเบิ่งว่าทางเอื้อยเพิ่นนี่ เป็นใดเนาะพอช่วยเหลือหยังแหน่แหน่ แต่ว่าอยากช่วยเหลืออันเอื้อยเพิ่นเรื่องใดบ่ก็สามารถเด้อทักทายเข้ามาเนาะ แจ้งเข้ามาที่เพจของบ่าวศิลัดเด้อ บ่ว่าทาง Facebook หรือว่าทาง LINE หั้นแหละ บ่าวศิลัดจะเป็นสะพานบุญให้เด้อพ่อพี่น้อง โดยอ่ะก็โอเคบัดนี้เนาะซึ่งบ่าวศิลัดก็รบกวนอันเวลาทางเอื้อยเพิ่นหลายก็พอสมควรมื้อนี้เอื้อยเพิ่นก็เกี่ยวข้าวได้มื้อนี้เนาะ เพิ่นก็ได้เสียสละมามื้อนี้ก็ได้ บ่าวศิลัดก็ออกมาหาเพิ่นตรงไร่ตรงนาพี่แหละก็ได้ยินเนาะ FC บ่าวศิลัดนี่แหละแจ้งข่าวมาว่าเบิ่งครอบครัวหนึงเพิ่นว่า เป็นครอบครัวทุกข์ยากบ่หรือว่าใดๆก็ให้บ่าวศิลัดมาถามเอาเองเด้อเพิ่นว่า ก็ได้มาในมื้อนี้ก็มาพ้อก็คือเอื้อยว่าหั้นแหละเนาะเพิ่นก็เล่าอิหยังก็บ่มีของตัวเองมีก็ต่อเถียงนากับ ไร่นาเนาะ
แม่น
เอาก็โอเคพี่น้องวันนี้บ่าวศิลัดก็สิจบคลิปเพียงเท่านี้ก็เนาะหรือว่าสิขอลาเอื้อยเพิ่นกลับก่อนแล้วว่าซั่นซะ ก่อนอื่นก็ขอเนาะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากเด้อพี่น้องฝากเบิ่ง YouTube เป็นตาช่วยกันเด้อว่าเอื้อยเพิ่นนี่ อยู่ในจังหวะอันสภาพใดก็เบิ่งให้รู้กันเนาะเอื้อยเพิ่นบอกมาแล้วว่าซั่นซะ มื้อนี้ว่าจะขอกล่าวคำว่าสบายดี
สบายดี
ก็โอเคเด้อพี่น้องจึงบ่าวศิลัดก็ได้เข้าไป โอ้ลมหรือว่าสอบถามทางเอื้อยเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ว่าเอื้อยเพิ่นน่ะเป็นจั่งใดเนาะก็ ให้พ่อพี่น้องเนาะคอมเมนต์มาเบิ่งว่าเพิ่นเอื้อยเพิ่นนี่ทุกข์ยากแท้บ่หรือว่าจั่งใดเนาะ ว่าศิลัดเองยังบ่รู้ก็คือความจริงเนาะง่ายๆก็ได้ ความจริงก็จากเอื้อยจากปากเอื้อยเพิ่นแหละกล่าวมาก็ อิหยังก็บ่มีเป็นของตัวเองเด้อพ่อพี่น้อง นี่ก็คือเถียงนาเพิ่น ก็เพิ่นอยู่แบบเป็นหลักเนาะว่าง่ายๆก็ได้ ก็สิมื้อเฮือนก็ช่วงอันยามแล้งพุ่นน่ะ เพราะว่าช่วงนี้ก็อยากมีฝนแหน่เวลานอนกลางคืนก็อยู่เฮือนเพิ่นน่ะฝนตกแล้วก็ สาดเปียกห่ำพ่อพี่น้องเอ้ย เนาะ ก็ออกมาความคิดเห็นนำกันพ่อพี่น้องว่าเพิ่นน่ะเป็นจั่งใดครอบครัวเพิ่นนี่ ทุกข์ยากแท้บ่หรือว่าจั่งใดก็อยากฝากถึงเนาะ ผู้ใหญ่ใจบุญเด้อว่าง่ายๆก็ได้ ถ้าคิดอยากช่วยเหลือทางเอื้อยเพิ่นก็ช่วยอย่างหนึ่งหรือว่าอย่างหนึ่งก็ได้เนาะ บ่าวศิลัดก็ ยินดีจะเป็นสะพานบุญให้เด้อพ่อพี่น้อง ฝากนี่เด้อก็สงสารเอื้อยเพิ่นพ่อแม่น้องเอ้ย เพิ่นก็อยู่กับลูก3คนแล้วก็กับแม่ผู้หนึ่งเนาะซึ่งมีอายุอยู่80เพิ่นว่า ก็อยากฝากเนาะไปฮอดได้ถึงผู้ใหญ่ใจบุญเด้อผู้ที่มีอันใจช่วยเหลืออัน คนทุกข์ยากพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวศิลัดนี่เด้อเนาะเพื่อแบบว่าแจ้งให้ฮู้อันหลายๆคนพี่น้อง มามื้อนี้ก็บ่าวศิลัดก็สิขอกล่าวคำว่าสบายดี